สวัสดีครับ พ้อกับบ่าวชัยพาหลอยแล้วพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูบ้านๆ นี่หลี เข้าครัวไปพ้อบักหุ่ง เลยได้เมนูตำบักหุ่งพี่น้อง เบิ่งพี่น้อง ตำบักหุ่ง เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง นี่ปลาดุกพี่น้อง ปลาดุก ปลาดุก ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างเนาะ ขนมเส้นก็มีพี่น้อง ข้าวปุ้นบ้านเฮาแหละพี่น้องเนาะ ขนมเส้น เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว พี่น้องมา กินข้าวนำบ่าวชัยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดหิวข้าวก็ทักทายมาหาบ่าวชัยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตาแซ่บพี่น้อง ปลาดุกย่างพี่น้อง ปลาดุกย่างเนาะ คุยคำใหญ่ ขอโทษเด้อพี่น้องเด้อ ใช้มือคุยบ้านนอกบ้านนาเฮา มาพี่น้องมา แซ่บ มาพี่น้องนะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวเนาะ มากินข้าวกับบ่าวชัยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บพี่น้อง แซ่บมาก ครับ แซ่บพี่น้อง แซ่บจนเว้ายากเลยพี่น้อง อ่ะ ผู้ใดบ่ทันกินข้าวอ่ะ มากินกับบ่าวชัยเด้อพี่น้องเด้อ ฝากช่องไว้เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวชัยก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง มากินข้าวกันนำกันพี่น้อง จั่งใดก็ฝากช่องไว้แล้วก็ฝากติดตามเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆ ครับ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณครับ